ราศีที่จะโชคดีในเรื่องของการงานการเงิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณหรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายไว้นะครับ และถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัว ข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักกันมาได้เลยนะครับ มีทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่พรหมญาณหรือจะเป็นทั้งโหราศาสตร์ไทยและไพ่พร้อมกันก็ได้ ถ้าชอบแบบไหนก็ทักทายกันมาสอบถามได้นะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีกุม ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และ ราศีมีนครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี การงานก้าวหน้าการเงินคล่องตัวกันทุกคนเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดหัวใจกดติดตามกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ